คลิปนี้นวัดจัดไปเดินทางมากราบสรีระสังขารหลวงปู่แสง ญาณวโร ที่วัดป่าดงสว่าง ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ซึ่งในวันนี้มีพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่แสงเดินทางมากราบสรีระสังขารในโอกาสสุดท้ายจำนวนมาก กำหนดการงานถวายเพลิงสรีระสังขารหลวงปู่แสงณเมรุชั่วคราวในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในวันนี้ผมได้เก็บภาพเมรุชั่วคราว บรรยากาศการเตรียมงาน และบรรยากาศการเดินทางมากราบสรีระสังขารของหลวงปู่แสง ไปฟังคำสอนและประวัติความเป็นมาของหลวงปู่แสง ติดตามรับชมได้เลยครับ
โอวาทธรรม หลวงปู่แสง ญาณวโร ได้เกิดมาอัตภาพนี้ บ่บ้าใบ้เสียจริตผิดมนุษย์ ให้ตั้งใจทำความดี ให้เป็นหน้าเป็นตาพ่อแม่ สมกับที่ร่างกายนี้พ่อแม่ให้มา ให้คนเขาได้ญ้องว่า ลูกพ่อนั้นแม่นี้ เห็นบ่ว่ามันทุกข์ส่ำใด เกิดมามันทุกข์ อย่าสุอยากพากันมาเกิดหลาย พากันคิดบ่ สิตายมื้อใด มัวหลงโลกอยู่เด้อ ให้รีบสร้างความดีเข้า สิได้เป็นที่พึ่งได้ จนที่สุดบ่ต้องมาเกิดอีก เขาว่าให้เรา เราบ่ไปรับเอา แนวบ่ดีมันก็ตกอยู่นำผู้นั้น เราก็รู้อุเบกขาเขาอยู่ วางเฉย บ่ยินดีนำเขา รู้แล้วก็วาง บ่หลงไปนำคำคน ไผเฮ็ดแนวใดก็ได้แนวนั้น ความดีความชั่ว โตเราทำเอง บ่มีไผมาให้ดีให้ชั่วเราได้ เราสิดีก็ญ้อนเราทำดี เราสิชั่วก็ญ้อนเราทำชั่ว บ่มีไผมาเฮ็ดดีเฮ็ดชั่วให้เราได้ สรรเสริญนินทา มันเป็นธรรมประจำโลก อย่าไปหลงนำมัน คันไปหลงนำมัน มันก็เดือดร้อน ไปรับเอาฟืนเอาไฟมาเผาใจเจ้าของ เป็นเดือดเป็นร้อนขึ้นมา รู้จักอุเบกขา วางเฉย ใจมันก็ร่มเย็น ให้เอาชนะกิเลสตัวเอง อย่าไปเอาชนะกิเลสคนอื่น ชนะกิเลสในใจตนได้แล้ว ขึ้นชื่อว่าชนะทุกสิ่งในโลกนี้ กิเลสอยู่ขอบฟ้ามหาสมุทรใดก็ชนะทั้งหมด ถ้าเราชนะตัวเราแล้ว มีแต่คนแตกกันซวดซวดพากันมาเกิดตายหลายโพด คนทุกคนที่เกิดมาที่นี่มีจิตใจกันเบิดทุกคนเด้อ ผู้หญิงก็มีใจ ผู้ชายก็มีใจ คนเฒ่าคนแก่ก็มีใจ พระเณรก็มีใจ อันใดใดก็ว่าลงอยู่ใจนี้เด้อ ดีชั่วก็อยู่ใจเด้อ สะอาดก็อยู่ใจนี้ สกปรกก็อยู่ใจนี้ ถ้าใจมันสกปรกก็ให้ชำระซักฟอกมันออก ให้มันสะอาดขึ้น เอาธรรมะเป็นเครื่องชำระซักฟอก ให้มีศีล ให้มีสมาธิ ให้มันเกิดสติ ให้มีปัญญากำกับรักษาใจ ให้มีสติปัญญากำกับรักษาใจไปตลอด เฮ็ดขึ้นทำขึ้นภายในใจเจ้าของ ใจนี้พาเกิดพาตายมานานแล้ว ประวัติหลวงปู่แสง ญาณวโร ศิษย์หลวงปู่มั่น วัดป่าดงสว่างธรรม หลวงปู่แสง จันดโชโต วัดป่าดงสว่างธรรม บ้านดงสว่าง ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร เดิมชื่อ นายแสง ดีหอม เกิดเมื่อวันที่หนึ่งกันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ที่อำเภอฟ้าหยาด จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันคือ อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร อุปสมบทเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ณ วัดศรีจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น จวบจนละสังขาร เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ หก เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาที สิริอายุปีที่ เก้าสิบเก้า พรรษาที่ เจ็ดสิบห้า ประวัติการจำพรรษาหลวงปู่แสง วิเวกธุดงค์และไปมาหาสู่กับพระรูปต่างๆ หลังอุปสมบท หลวงปู่แสงได้จำพรรษา วิเวกธุดงค์ทั้งในประเทศไทย ลาว และพม่า โดยได้ศึกษาหลักธรรมกับหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ที่วัดป่าบ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร และได้วิเวกธุดงค์ไปมาหาสู่กับพระเกจิดังอีกหลายรูป หลวงปู่แสงกับฉายาที่แท้จริงที่ไม่ใช่ญาณวโร หลายคนคงคุ้นเคยกับฉายา หลวงปู่แสงญาณวโร แต่ที่แท้จริงท่านมีฉายาว่า จันดะโชโต โดยท่านได้เล่าให้ลูกศิษย์ฟังว่า สมัยหนุ่มๆ ได้เดินทางไปธุดงค์ที่จังหวัดอุดรธานี เพื่อที่จะไปปักกลดที่วัดร้างแห่งหนึ่ง ทางที่จะไปนั้นต้องนั่งเรือ ข้ามห้วยชื่อว่าห้วยหลวง ขณะที่กำลังนั่งเรืออยู่นั้น เรือได้เกิดพลิกคว่ำทำให้บาตรของหลวงปู่ได้หล่นน้ำ ซึ่งในบาตรนั้นได้มีสูจิบัติพระอยู่ด้วย ทำให้สูจิบัติของหลวงปู่ได้ลอยหายไปกับกระแสน้ำ หลังจากนั้นหลวงปู่ได้ไปทำสูจิบัติพระใหม่ ซึ่งท่านมาเห็นในภายหลังว่า เจ้าหน้าที่พิมพ์ฉายาให้ท่านผิด ไปเป็นฉายาญาณวโร โดยแท้จริงแล้ว หลวงปู่ท่านได้ใช้ฉายาจันดะโชโตมาตั้งแต่ต้น จึงทำให้หลวงปู่ได้ใช้ฉายาญาณวโรตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหลายปี จนกระทั่งปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลวงปู่ท่านได้มอบหมายให้พระครูสุทธิพรหมคุณ เจ้าอาวาสวัดป่าวังเลิง เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม ให้ดำเนินการในการเปลี่ยนฉายาของหลวงปู่กลับมาเหมือนเดิม จากญาณวโรเป็นจันดะโชโต ซึ่งเป็นฉายาที่แท้จริงของหลวงปู่ และหลวงปู่ยังได้กล่าวอีกว่า จันดโชโต มีความหมายว่า ผู้ที่รุ่งเรือง หลวงปู่ท่านเคยจำพรรษาที่วัดป่าวังเลิง จังหวัดมหาสารคาม เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม